อ้าวยังไงล่ะ
อ่าเริ่มเลยนะอ่ะคุณแม่อัปเดตอาการลูกชายหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ่าตอนนี้ลูกชายนะคะน้องน้องตั้มวรานะคะ
ลูกชายล่าสุด
หรือว่าทุกคนรู้จักในนามตั้มเดอะสตาร์เนี่ยตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเอ่อแผลผ่าตัดตอนนี้เอาไหมออกเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าสิ่งที่กังวลคือคุณหมอบอกว่าการออกเสียงหรือว่าการร้องเพลงอ่ะอาจจะไม่เหมือนเดิมอืมซึ่งตรงเนี้ยก็พยายามให้กำลังใจอยู่แล้วก็เอ่อแผลภายนอกอ่ะถือว่าดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าข้างในใจเนอะอาจจะต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอหมอพูดไปว่าอาจจะร้องอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเดิมตั้มใจนางเป็นยังไงบ้าง
ตั้มอ่ะเป็นคนที่แบบ อย่างที่เรารู้เนาะเขาเป็นคนสนุกสนานเวลาที่เวลาที่เขาเจออะไรหนักๆเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกเศร้าไปกับเขาหรือว่ากังวลไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พยายามสนุกสนานร่าเริงแต่เราเองก็รู้สึกว่าก็ไม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้กันแบบชัดเจนมากนะแต่ว่าเขาบอกว่าเอ้ยก็รอดูไปก่อนเวลาน่าจะช่วยได้แล้วก็การฝึกพูดการฝึกออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออตั้มเก่งอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอแค่เนี้ยก็ถือว่าจริงๆโดยรวมไม่มีอาการหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยนุ้ยถือว่าก็ถือว่าโชคดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยฟาดเคราะห์แล้วอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างตอนนี้
นอกนั้นก็คืออ่ะก็ดูแลต่อไปฟื้นฟูต่อไปค่ะ
ตอนนี้เขาสื่อสารได้ประมาณไหนอะพี่พี่หนุ่ย
อุ้ยสื่อสารตลอด
พูดตลอดเวลาแล้วครับ ซ้อมร้องเพลงแล้วครับ
สื่อสาร สื่อสารตลอดตอนนี้พยายามแบบว่าคือก็ถามโดมเนอะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เป็นนักร้องอะไรเงี้ยว่าเออถ้าถ้าต้องแบบเวลาปากฉีกแล้วถูกเย็บแบบนี้รวมถึงแบบดั้งที่หักแล้วถูกงัดขึ้นมาแบบเนี้ยเอออะไรจะคำไหนจะเป็นอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยโดมก็บอกสระอู
อืม
อ่าก็เลยบอกว่าตามฝึกนะลูกอูอีอาอูอีอาอูเอ
ไปตลกไปเลย
เป็นตลกไปเลยเพราะว่าเราก็รู้ว่าน้องก็ต้องกังวลเป็นใครก็ต้องกังวลเนอะอาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือแต่ว่าโดยรวมถือว่าสภาพจิตใจดีมากเพราะว่าคนไปเยี่ยมเยอะมากคนรักตั้มเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็
อ่าอ่า จริงๆพอพี่พอพี่นุ้ยไปเราได้สัมผัสไหมว่าเขายังมีความวิตกกังวลในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา
ใช่
เขาแสดงออกยังไงบ้าง
ไม่ส่องกระจก
อ่าเพราะว่า
ก็ไม่อยากเห็น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วมีแกล้งยังไงบ้างคะในในฐานะที่เป็นคุณแม่
อะไรนะคะ
มีแกล้งผู้ชายยังไงคะ
ดีลูกแผลสวยมากคุณหมอเก่งมากแม่เลือกให้แล้วคุณหมอคนนี้มือหนึ่งละเอียดมากเย็บละเอียดมากใครมาก็เวลาก้มไปมองก็สวยเนาะแผลสวยแต่แผลสวยจริงๆใช่แต่ด้วยความที่เวลาที่เรากังวลนะเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเวลาคนพูดก็อาจจะยังกังวลอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยด้วยความที่ตัดไหมแล้วเริ่มดูดีขึ้นแล้วจริงๆใช่
อ่า
สภาพสภาพจิตใจโอเคแล้วใช่ไหม
ก็กำลังใจก็ดีขึ้น ต้องทั้งแผลด้วยทั้งทั้งเรื่องแบบว่า จมูกด้วย เพราะว่าจมูกนี่ใช้เป็นอวัยวะที่แบบก็ทั้งปากและจมูกเนอะก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอาชีพของเขา
อย่างนี้มันต้องอยู่ในกระบวนการพอหายเสร็จแล้วต้องไปทำศัลยกรรมตัดแต่งเพิ่มไหมครับหรือ
เออตอนเนี้ยเท่าเท่าเท่าที่ดูนะคะ คุณหมอที่โรงพยาบาลที่รักษาให้ตั้มคือเก่งมาก ก็คือไม่ไม่มีแผลแบบให้เห็นเป็นแบบว่า
ตามข่าวที่บอกฉีกที่อย่างนี้ไหม
คืออันนั้นอ่ะคือเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าพอเหมือนกับว่าพอเย็บแล้วอะค่ะเราก็ด้วยความที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้แบบ ให้การดูแลในทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าเครื่องที่จะช่วยสมานแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำให้ ดีขึ้นแผลเนี่ยพอเวลาเอาเอาไหมออกแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลย แต่ว่ายังมีอาการบวมอยู่ บวมเวลามองด้านข้างก็จะแบบบวมๆอย่างนี้ใช่
จากจากบางข่าวบาง
ออกแล้วออกแล้ว
บางข่าวบอกว่าปากฉีกถึงหู จริงหรือเปล่าพี่นุ้ย
ถึงจมูกถึงจมูกใช่ไหม
คือแต่ตอนนี้ผ่าก็ถึงจมูกเออ
ความจริงอ่ะ
ไม่หู
บางข่าวบอกว่าเออจากถึงหูเลย
ไม่หู
ไม่หูไม่หู
ปากฉีกถึงจมูก แต่ตอนแรกที่นุ้ยเห็นน่ะ ที่หมวยส่งรูปมานึกว่าเลือดกำเดาไหล
อ๋อ
หมวยบอกไม่ใช่ นั่นน่ะคือปากที่ฉีก ใช่คือยาวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปข้างใน อ่า แต่ตอนเนี้ยดีมากๆแล้ว ใช่ใช่
โรงพยาบาลได้เมื่อไหร่คะ
ก็เห็นเห็นว่าวันสองวันนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
พี่นุ้ยใน part ของคดีมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างหลังจากได้คุยกับไอ้แฟนเขา
ใช่ใช่แหละ
แฟนใคร แฟนใคร
แฟนคุณตั้มผู้จัดการคุณตั้มผู้จัดการ
ตามตาม
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณตั้มเออ
คุยกับหมวยไว้ใจว่า
ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าก็มีความคืบหน้าอยู่เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือ จากคำให้การของพยานเนี่ยเขาก็เห็นพ้องต้องกันในหลายส่วนว่าโดนตัดหน้าตั้มโดนมอเตอร์ไซค์อีกคันตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คู่กรณีเองก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันอ่าคราวนี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่ายังไม่ได้เจอหน้ากันเนาะต่างคนต่างรักษาตัวอย่างเงี้ยค่ะอ่ารอให้
แต่เราได้หลักฐาน พวกคลิปต่าง
ใช่ใช่ได้มาหลายมุมพอสมควรค่ะก็ขอบคุณทุกฝ่ายด้วยที่แบบช่วยกันเนาะจนจนได้คลิปมาหลายมุมเลยค่ะ
นุ้ยคะเห็น เห็นพี่นุ้ยบอกว่าสมรักกับเอ่อน้องเบสมาช่วยช่วยยังไงบ้าง
คือพี่สมรักเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า วันนั้นเบสไปกับนุ้ยใช่ไหมก็ไปให้กำลังใจกันปุ๊บแล้วก็แบบว่าอุ๊ยอยากได้คลิปอ่ะอยากได้คลิปทำยังไงไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างพ่อหนูว่างโทรหาพ่อ ใช่แล้วก็พี่สมรักก็น่ารักมากก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาให้คือเวลาไปเนี่ยค่ะจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันว่าเออเวลาจะขอคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องไปขอที่สำนักงานเขตคือถ้าเกิดเราอยากจะได้เร็วอยากจะได้เองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดำเนินการเองที่สำนักงานเขตซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องสอบถามทางคุณตำรวจว่า กล้องตรงนั้นน่ะมีกี่เขต ใช่ใช่แล้วเผอิญพี่สมรักก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้น่ารักมากใช่ค่ะก็ก็ไปด้วยตัวเองเลยนะคะใช่
หลังจากนี้เราจะเตรียมจอง คุณหมอแบบเอาไว้โมหน้าลูกชายเราหรือยังแม่
เฮ้ยตอนนี้แต่นุ้ยจะพูดเลยนะว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ทำให้ตั้มอ่ะคือคือดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อไม่ต้อง
ดูแล้วแทบจะไม่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยจริงๆเนาะ
เมื่อวานตัดไหมนี่คือแทบจะมองไม่เห็นแผล
อ๋อ
ใช่
คือจะเหลือแต่ความบวม
แต่ยังบวมอยู่มากแต่หมอเย็บเก่งมากเลยค่ะแล้วก็ดั้งที่หักไป
หมอเย็บเก่งมาก
ก็งัดขึ้นมาแล้ว ใช่คุณหมอบอกเอาเอาครีมเนาะเข้าไปแล้วก็งัดกึกขึ้นมาแล้วก็เอาเฝือกดาม
อ๋อ
เข้าไปใช่
ก็คือของเดิม
ใช่ของเดิมใช่ซึ่งคุณหมอบอกว่าโชคดีที่ที่ของเดิมมีอยู่แล้ว
เดิม อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นแบบไม่มีอะไรแบบว่าเจือปนอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นก็ทำให้หายเร็วอะไรนะคะ
อาหารก็กินได้ปกติใช่ไหมคะ อาหารกินได้ปกติใช่ไหม
อาหารกินได้ปกติแล้วใช่ค่ะใช่
แล้วเตรียมแผนทำบุญไหมคะให้เขาหน่อย
จริงๆก็เพิ่งไปทำบุญมา <laughs> แต่ก็
เพิ่งไปทำบุญมาด้วย
ใช่แล้วก็คิดว่าเอออาจจะด้วยอานิสงส์ของการทำบุญก็เลยทำให้แบบว่า ไม่มีเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยมีแค่แบบฟกช้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าตรงหน้าก็หนักไหมก็ก็หนักอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าจุดสำคัญมากๆที่เป็นจุดที่ ห่วงมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เขามีบ่นไหมว่า
มันมีบอกเขาไหมว่าหลังจากนี้ไปมันจะไม่ให้ขับรถแล้ว
กลัวไม่หล่อ
อ๋อ ก็มอเตอร์ไซค์นะคะทิ้งอยู่ที่สอนอไปเลย
ให้ทิ้งเลยเหรอแม่
ทิ้งไปเลย
เขาเข็ดไหมพี่นุ้ยเขาเข็ดไหม
เข็ดแล้วพูดเองตั้มเป็นคนพูดเองเลยบอกว่าไม่เอาแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่เอาแล้วใช่ใช่
เมื่อวานหลานๆไปเยี่ยมลูกลูกสาวไปหาเจอหน้าพี่ตั้มครั้งแรกพี่ตั้มขี่มอไซค์ทำไมอ่ะ
ลูก
ลูกสาวเออพี่ตั้มบอกเออพี่ตั้มพี่ตั้มรีบ <laughs> เออ
ช็อตไปอีก
สั้นๆจบประโยค
เออ เออแล้วพี่ตั้มก็บอกว่าไม่ขับแล้วนะแล้วก็เตือนเตือนลูกชายนุ้ยว่าไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอาจริงๆแต่ละคนก็มีปัจจัยหลายอย่างเนาะถ้าเกิดว่าจะต้องขับมอเตอร์ไซค์อ่ะตั้มก็คงไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอย่าขับเลยเอาแล้วจะโดยสารกันยังไงแต่นุ้ยเชื่อว่าตั้มก็คงบอกว่าต้องใช้ความระมัดระวังมากๆซึ่งเชื่อว่าตั้มก็ระมัดระวังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นุ้ย
ขอบคุณนะคะ
โลกใบเดียวเหมือนเดิมนะใบเดียวนะใบเดียว โลกใบเดียว
ไม่แน่ใจ อุ้ยพี่หมู